ดี
ยาอะไรยาอะไร
ยาไอ้ยาวัดว่าไปกะ
ยาอย่าง
เตะเตะสองนางนี่เนาะ
เตะก่อนเตะพอก่อนเดี๋ยวไปพุ่นเดี๋ยวได้ครับ เดี๋ยวก็ไปนับกันพุ่น
ยาแก้แพ้ไปคุณ ถอดรองเท้าหรอ
เกี่ยวเมียมก็เศษอันเศษอันสองอันเมียมก็ ไม่กี่บาทใช่ไหม
คน คน
วัดสามรอบวัดนี่นี่อย่างนี้ค่ะ รถแดง
สองพันวะ สามหกก็ได้อยู่เลย
กระเป๋าเตียวเนาะจ้องเนาะจ้องลองปีนปีนกระเป๋ามัน
มานี่ไปยืนใกล้นี่
เดี๋ยวมาวางนี่เดี๋ยววางนี่
กำไว้อันนี้ยังตั้งตรวจอยู่ในนี่นะนี่นะ อ่า
ยังบอกมานักไม่
ยาวไว้พัน
เมาฝรั่ง
เดี๋ยวมาฝรั่งกะ หลายจันเฮ้ย
เม็ด
เอานี่ออกกัน
ห้าสิบนะ
เลี้ยงเลยตรงนี้
กำเอา
กระดาษกระดาษขาวนี่
ถั่วน้อย ถั่วดำ
นั่งลงไอ้หนู นั่งลงกี่
แถวละกี่เม็ด
นั่งลงกี่
แถวละสิบครับ
มีเซนกะ
ปลายมันก็จะปลายมันแตก
แถมมีแถม
เอาจี้ตรงนี้
ใกล้ใกล้ใกล้เราพอกล้อง
นี่กะสองศูนย์อยู่ไกลกันเลย
กินละ